เอาละครับเรายังอยู่กับการถ่ายทอดสดกันต่อนะฮะกับเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวนะครับเมื่อสักครู่นี้การแข่งขันยังไม่หยุดยังไม่หายมันยังไม่
ยังมันอยู่เลยอ่ะ
อะไรอย่างนี้นะฮะ
นะฮะ
ผ่านไปแล้วสำหรับการแข่งขัน
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในโจทย์เพลงลูกทุ่งนะฮะแล้วก็ทั้ง
ครับ
6 คนก็ทำอย่างเต็มที่สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้เพราะนี่คือการแข่งขันในโจทย์ที่ยากที่สุดก็ว่าได้นะครับผม
ครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้พวกเขาอีกครั้งครับ6 คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
เอาละครับการแข่งขันในโจทย์เพลงลูกทุ่งนะฮะก็ผ่านไปแล้วนะฮะทุกคนก็ทำเต็มที่นะฮะเรียกว่ามากกว่าที่ซ้อมอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่ฮายนะครับช่วยให้กำลังใจน้องๆทั้ง6คนนิดนึงนะครับวันนี้
ผมขอ confirm นะครับไฮอาภพรเชฟบะจริงๆครับ
<laughs>
นานแล้ว <laughs> ตอนนี้จะเปลี่ยนจากเชฟบะเป็นช้างน้ำแล้วนะคะ ค่ะก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะการแข่งขันมันเป็นเรื่อง ปกติที่ต้องมีการแพ้การชนะวันนี้ถ้าเราพลาดจากเวทีนี้ไป ถือว่าน้องๆเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้ไปยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่หาซื้อไม่ได้เลยแล้วหนูเป็นคนที่โชคดีกันมากๆนะคะถือว่าผิดเป็นครูเวทีอีกหลายเวทีที่ยังรอรับหนูอยู่เพราะความสามารถแต่ละคนเนี่ยมันล้นเหลือเกินพี่หายและทุกๆคนที่ดูหนูอยู่ที่นี่และทางบ้านคิดว่าเขาให้กำลังใจหนูกันทุกคนค่ะ
ขอบคุณพี่ไฮมากครับ
ขอบคุณพี่ไฮนะครับ เอาละครับคุณแฟรงค์ครับ
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับใครรู้หรือเปล่า
ใครล่ะใครล่ะ
ต้องกราบสวัสดีคุณพ่อของ Rit ด้วยครับแหมคุณพ่อลุกขึ้นมาเลย คุณพ่อได้ดู Rit อยู่บนเวทีเดอะสตาร์นี่ผมเคยเห็นคุณพ่อให้สัมภาษณ์ว่าโหยลูกผมไม่หล่อเลยนี่ วันนี้ Rit อยู่บนเวทีเดอะสตาร์ Rit หล่อไหมครับพ่อ
ตอนนี้หล่อครับ
Rit กับคุณพ่อใครหล่อกัน
ผมก็ว่าคงคล้ายๆกันกับผมแล้วครับ
คล้ายคุณพ่อตอนหนุ่มๆเหรอครับ
ครับผม
ตายแล้วคุณพ่อต้องหล่อมากแน่เลยตอนหนุ่มๆนะครับขอบคุณมากครับคุณพ่อครับ
ยังไงก็เตือนน้อง
เดี๋ยวได้ผมตรงให้คุณพ่อนิดนึงนะครับ
ความยากของโจทย์ลูกทุ่งในสัปดาห์นี้ก็ทำให้ผู้เข้าแข่งขันหลายคนต้องเครียดมากครับอย่างเช่น Rit ที่ถึงกับบ่นว่าไม่เคยเรียนร้องเพลงยากขนาดนี้มาก่อน
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ ไม่อยากให้คุณใกล้ใกล้ใคร
คือไม่เคย เรียนอย่างนี้มาก่อนแล้วแบบ มีรอเรือก็ต้องรอเรือ มีลอลิงก็ต้องลอลิง มีตรงไหนเอื้อนก็คือเอื้อน คือแบบอึดอัดมากครับคือแบบ ยากยากมาก
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่จะเข้าไปอยู่
คือแบบเนี่ยเครียดเลยอะอยู่ในห้องก็เครียดแบบจะร้องยังไงวะอะไรเงี้ยคือแบบ ทฤษฎีได้แต่ปฏิบัติมันยากเงี้ยครับ
เส้นผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 5 ก็เครียดกับโจทย์เพลงลูกทุ่งเช่นเดียวกันอีกทั้งคะแนนสะสมกลางสัปดาห์ก็ตกลงมาอยู่ถึงอันดับ 4 จากที่เคยอยู่อันดับ 1 มาโดยตลอด
ก็คงจะเป็นเพราะโชว์แล้วครับ <laughs> เขาอาจจะคงต้องดูเพราะโชว์แล้วล่ะครับผมคิดว่า ก็กลัวอยู่นิดๆนะครับ แต่ไม่ได้ตกใจอะไรมากครับ ก็กลัวทั้งสองอย่างนั่นแหละครับ กลัวว่าจะตกรอบแล้วก็กลัวในเรื่องของ หน้าตาและความสามารถ
และคนที่ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งของคะแนนสะสมกลางสัปดาห์ในครั้งนี้ก็คือหนุ่มร็อกบ้านนอกโตโน่ซึ่งเขาก็ปลาบปลื้มและดีใจเป็นอย่างมาก ขอแสดงความยินดีกับโตโน่ครับ
ที่ของเสือ ที่ของเสือ โอ้ย ขอบคุณพี่น้องหลายๆ
มีความสุขครับตอนที่แบงค์ พูดชื่อผม ผมยังอยากให้พูดอีกทีนึงเลยให้ผมไม่มั่นใจ ครับผมมีกำลังใจขึ้นมาเยอะมากเลยครับ
แต่โจทย์เพลงลูกทุ่งที่ว่ายากนั้นสำหรับกันแล้วนี่คือโจทย์เพลงที่เขาปรารถนาต้องการจะร้องมากที่สุดเพราะกันเริ่มต้นร้องเพลงลูกทุ่งและเดินสายประกวดมาตั้งแต่เขายังเด็ก
โอ้ ว่าแม่ดอกฟ้า
จริงๆความฝันของการที่จะมาประกวดเดอะสตาร์คือว่า ก็อยากให้ถึงรอบลูกทุ่งนะฮะแค่ถึงเพลงลูกทุ่งได้ร้องเพลงลูกทุ่งก็คือ เป้าหมายของกันแล้วครับ
ด้วยวันจันทร์ที่ 29 มีนาคมนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธออีกด้วย เพื่อนๆทั้ง 5 คนจึงอยากจะฉลองวันเกิดให้กับเธออย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้ง 6 คน
วันเกิดของน้องเก๊จริงๆคือวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากให้มันอยู่ครบกันทั้งหมด 6 คน
ไปดูไปดูไปดู ดู ไม่หลับก็นอน
ไม่เอาไม่เอา
ไฟดับเห็นเกตไหมฮ่าฮ่า
ไหม อะไรของพวกพี่เขานี่
อะไรอะ อะไรกัน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะฮะตอนนี้คุณผู้ชมจะได้ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของค่ำคืนนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับผมเราจะได้รู้กันแล้วว่าวันนี้จากผลงานของพวกเขาทั้ง6คนเขาจะได้คะแนนไปคนละเท่าไหร่กันบ้างจาก100เสียงในห้องส่งผมเชื่อว่าไม่มีใครลุ้นเท่าพวกเขาเหล่านี้อีกแล้วครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ6คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
และแน่นอนนะครับผมจะประกาศผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งไม่ได้เลยถ้าปราศจากเธอคนนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับสกอร์คีเปอร์
โอ้โห
นี่ขนาดไม่ได้ร้องเพลงลูกทุ่งนะ
เพชรเรื่อมราย ไว้หางม้าดูด้วยมีหางม้าด้วย
นี่ทรงนี้รวบตึงดึงหน้าจ้า แต่ลืมดึงคอจ้า
<laughs> ใจร้าย <laughs> แหมเห็นหางม้าแล้ว
คุณผู้ชมครับ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งเราคิดเป็น 10% และอีก 90% มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง SMS และดอกจัน 4998 และตอนนี้ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งมากที่สุดไปยังผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง น้อยที่สุด และวันนี้ ผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งมากที่สุดได้ไปถึง 25 คะแนนครับ
โอ้1 ใน 4ของคะแนนทั้งหมดครับ
เรียกว่าผลงานของเขาในวันนี้เนี่ยทำได้ถูกใจ100เสียงในห้องส่งมากที่สุดนั่นเองนะครับ และผู้ที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับที่1ได้ไป 25 คะแนนได้แก่ ขอแสดงความยินดีครับ กันครับ
ถือว่าเป็นเจ้าบ้านของการแข่งขันในครั้งนี้ครับโจทย์เพลงลูกทุ่ง ได้ไป 25 คะแนนกัน
ปีนี้นี่จะบอกว่าคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะฮะ มีเท่ากันเกือบทุกสัปดาห์ครับอันดับที่2นะครับเท่ากัน2คนได้ไปคนละ 19 คะแนนครับ และ2คนนั้นก็คือใครนะ ไม่ได้ยิน และเขาก็คือ เซนและโตโน่ครับ ต่อไปถือว่าเป็นอันดับที่ 4 เลย อันดับที่ 4 ไม่ได้ต่างจากอันดับที่ 2 เลย เพราะว่าได้ไป 18 คะแนนครับ
โอ้ฉิวเฉียดกันมากครับ
ห่างกัน1คะแนนนะครับ สูสีมาก และผู้ที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับที่ 4 ได้ไป 18 คะแนน ขอแสดงความยินดีครับ เกตครับ ตอนนี้เหลือน้องเกรซแล้วก็ Rit นั่นเองนะครับ จะบอกว่ามี 1 คนนะครับได้ไป 11 คะแนน และอีก 1 คนได้ไป 8 คะแนน คือผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดในวันนี้นะครับ และรายชื่อที่ผมจะประกาศคือผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งมาเป็นอันดับที่ 5 ได้ไป 11 คะแนนครับ นั่นก็คือ ขอแสดงความยินดีครับ Rit ครับ นั่นหมายความว่าเกรซนะครับคือผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดในวันนี้นะครับ ก็คือได้ไป 8 คะแนนนั่นเองนะครับ
คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งคิดเป็น 10% ของคะแนนทั้งหมดนะครับเรายังเปิดรับคะแนนจากคนไทยทั้งประเทศอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นครับคุณสามารถส่งคะแนนของคุณมาได้ทั้งทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือว่าทางกดดอกจัน 4998 นะครับตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบจากนั้นกดโทรออกอย่าลืมครับวันพรุ่งนี้จะมีเพียงผู้แข่งขัน 5 คนเท่านั้นที่ได้ไปต่อและจะเป็นใครคุณคือผู้ตัดสินครับผม
ใช่แล้วนะฮะเราไปทบทวนผลงานกับโจทย์เพลงลูกทุ่งของพวกเขาทั้ง6คนกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
กันหมายเลข 3มาในเพลงหัวใจเพรียก
พี่บ้างไหม หัวใจที่เหน็บหนาวมองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ
เส้นหมายเลข
หัวใจ
5 มาในเพลงหัวใจผมว่าง
มานั่ง การให้คุณชี้นิ้วใช้งานแล้วแต่คุณนั้นจะขู่หรือคม ผมขอรับใช้อยู่กับคุณนายที่ผมนิยม
โตโน่หมายเลข 6 มาในเพลงสาวเกาหลี
ไอ้ไม่เกาหลีคนดีก็เลยเปลี่ยนไป ผู้บ่าวหนาหานหมอลำไม่โดนใจ น้องบอกเห็นหน้าอายแล้วอยากไล่ตาย
เกรซหมายเลข 7 มาในเพลงโดเรมี
ขอเวลาสัก3 นาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก่อนแล้วกัน
Rit หมายเลข 8 มาในเพลงรักคุณยิ่งกว่าใคร
ฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
เกตหมายเลข1มาในเพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
เรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
อย่าลืมนะครับรักใครชอบใครส่งคะแนนของคุณมาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4998 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วกดโทรออกเปิดรับคะแนนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็น ใครจะได้เป็น 5 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 6 คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับส่งคะแนนของคุณเข้ามาได้จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นครับผม
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของ The Star นะครับได้ทางเว็บไซต์นะครับ thestar.gmember.com นะครับแล้วก็ร่วมให้กำลังใจได้นะครับที่เว็บไซต์ icoke.co.th ครับ
และตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้ง 3 ท่านครับพี่โจพี่มาและพี่เพชรครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเซเลบของเรานะฮะขอบคุณพี่ฮายอภพรนครสวรร
ขอบคุณครับพี่ไฮ
ค์
และต้องขอขอบคุณดนตรีเพราะๆจากวงฟิวเจอร์
และก็ปรบมือให้ตัวเองด้วยคุณผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งครับและคุณผู้ชมทั่วประเทศที่ชมทางโมเดิร์นไนน์ด้วยนะครับ
และต้องขอขอบคุณร้อยเสียงในห้องส่งด้วยจ้า โอ้โหสนุกมากนะฮะวันนี้
ใช่แล้วนะฮะ
อย่าลืมนะครับว่าวันพรุ่งนี้จะมี 5 คนเท่านั้นที่ได้ไปต่อบนเวทีเดอะสตาร์ไม่อยากให้เป็นคนที่คุณเชียร์อยู่แล้วก็รีบส่งคะแนนเข้ามาครับก่อนวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นครับ
ครับผมและพรุ่งนี้กลับมาพบกันทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเวลา 3 ทุ่มนะครับกับการประกาศผลนะครับจะมีเพียง 5 คนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อนะฮะและ 1 คนที่จะไม่ได้ไปต่อคือผู้ที่มีคะแนนโหวตในสัปดาห์นี้น้อยที่สุดครับ
พบกัน 3 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับและพรุ่งนี้พบกับ
ใครอ่ะ
เดอะสตาร์ที่อายุน้อยที่สุดในเมืองไทย สิงโตสิงห์จันทร์ภักดี
เร็วรีบกลับไปนอนพรุ่งนี้จะได้มาถึงเร็วๆ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอลาไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจมัน